ข้อที่ 1 กันนะครับน้องๆเขาบอกว่าขั้นตอนการก่อก้อนเมฆเนี่ยในชั้นบรรยากาศ มีไอน้ำขึ้นไปดังรูปข้อใดบ้างที่กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับขั้นตอนการเกิด A และก็การเกิด B ตัวนี้จากประสบการณ์ที่เราเรียนมาค่อนข้างเยอะเราบอกซิก้อนเมฆเนี่ยมีสถานะเป็นอะไร ของแข็งบางคนบอกงงเลยครับ บวกกับของเหลวไม่เชื่อ search ข้อมูลเอาเองเนาะของแข็งในที่นี้คือเกล็ดน้ำแข็งกับไอน้ำขอโทษกับหยดน้ำนะครับดังนั้นถ้าใครยังเข้าใจว่าก้อนเมฆเป็นแก๊สอยู่เนี่ยแปลว่าน้องยังอ่อนอยู่นะครับถามว่าการเกิดก้อนเมฆมันเกิดมาจากแสดงว่าการระเหยเนี่ย B เป็นการเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นไอ ซึ่งถามเราเรียกกระบวนการนี้ว่าการระเหยถูกไหม ซึ่งถามการระเหยเป็นดูดหรือเป็นคายความร้อน อันนี้พี่จะไม่ได้ทวนให้แล้วนะครับเป็นการตะลุยข้อสอบต้องรีบละเป็นการดูดความร้อนนะครับอะไรที่มันร้อน เป็นการดูดความร้อนนะแต่การที่ไอน้ำจะถูกเปลี่ยนมาเป็นน้ำแข็งกับน้ำที่อยู่บนอากาศได้แปลว่าต้องเกิดกระบวนการอะไร เอาชื่อก่อน แปลว่ามันจะเปลี่ยนจากไอน้ำ มาเป็นน้ำแข็งหรือว่าเป็นพวกของเหลวเนี่ยมันต้องมีการควบแน่น หรือถ้าไอน้ำเปลี่ยนมาเป็นน้ำแข็งก็ต้องเป็นกระบวนการอะไร อาจจะเป็นการละเหิดกลับ ไม่ใช่ละเหิดนะลูกเขาเรียกว่าละเหิดกลับ ภาษาไทยอีกคำหนึ่งก็คือการพอกพูน ซึ่งกระบวนการนี้เป็นกระบวนการดูดหรือคลายความร้อนดีมาก โอเคน้องมีสมาธิแบบนี้เรื่อยๆจะดีมากน้องจะได้เข้าใจ เป็นกระบวนการคลายความร้อนสิ่งต่อไปที่น้องจะต้องอ่านนะครับข้อหนึ่งเขาบอกว่าข้อใดถูกต้องเนาะ A เกี่ยวข้องกับการกลายเป็น I จริงไหม จริงอยู่บอก A ต้องเกี่ยวข้องกับการ ควบแน่นหรือไม่ก็ต้องระเหิดกลับซึ่งข้อนี้ผิด ชั้นบรรยากาศถูกทำให้ร้อนจากขั้นตอน A ซึ่งคำว่าถูกทำให้ร้อน น้องๆเคยไปนั่งข้างๆอีพวกที่มันไม่เล่นกีฬามาไหม มันเป็นยังไงมันทำอะไรให้เรา มันเอาความร้อนเข้าหรือออกจากตัวมัน มันเอาความร้อนออกจากตัวมันคนรอบๆข้างก็เลยร้อนรู้ไหมกระบวนการนี้เรียกว่ากระบวนการอะไร แผ่รังสี เนี่ยมันเกิดจากกระบวนการเมทาบอลิซึมในร่างกายเผาผลาญกล้ามเนื้อเอาออกซิเจนไปใช้หายใจระดับเซลล์ปุ๊บมีการถ่ายความร้อนหายใจออกมา ความร้อนถ่ายออกมาเรียกว่าเป็นการแผ่ ซึ่งสงสารไม่มาก สรุปข้อนี้ใช่ไหม การคายความร้อนทำให้ก้อนเมฆเย็นหรือร้อน เอา มันคาย ไอ้น้ำมันคายก้อนเมฆก็เลยเป็นไง ร้อนซึ่งข้อนี้มันบอกว่าชั้นบรรยากาศถูกทำให้ร้อนเพราะขั้นตอน A จริงไหม สรุป A มันดูดหรือมันคาย มันคายความร้อนบรรยากาศมันก็เลยร้อน ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ2เนี่ย มันพลิกคำพูดแค่นิดเดียวเองนะน้องๆดังนั้นพวกเราต้อง แม่นพี่บอกไว้ก่อนว่าถ้าเราไม่แม่นเนี่ยเสียดายข้อนี้ อ่ะแต่พี่ถามว่าแสดงว่าอีขั้นตอนการละเหยเนี่ยมันเป็นการดูดความร้อนแปลว่าอากาศรอบๆตัวนี้จะร้อนหรือเย็น มันจะเย็น จำไว้เลยมันจะเย็น นะครับ พวกเราเคยเอา พัดมาพัดเราไหม พัดเราพัดเพื่อให้เหงื่อมันทำอะไรเกิดขึ้น ละเหยเห็นไหมเวลาเหงื่อละเหยเราเย็นไหมครับ เย็นเพราะมันดูดความร้อนไปกับอากาศเข้าใจยัง อันนี้ มันเป็นเรื่องนามธรรมเราอาจต้องใช้จินตนาการนิดนึง